สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกเช่นเคยหลังจากที่เมื่อวานนี้แมวฉันค่อนข้างให้ความสนใจกับเจ้าไก่น้อยแม่ก็เลยบอกว่าแกลองสอนแมวแกดูหน่อยว่านี่คือไก่ไม่ใช่นกหยิบไปเขาดูว่านี่คือไก่ที่มันเดินสองขาแต่ว่านกเดินสองขาเหมือนกันประเด็นนะกลัวแมวแยกแยะไม่ออกอันไหนคือนกอันไหนคือไก่แต่จะถามว่าแมวที่บ้านกัดไก่น้อยไหมก็น่าจะกัดแหละเพราะว่าบางครั้งเราก็ไม่ได้เห็นไงเราไม่ได้อยู่กับเขาตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ต้องมาสอนเขาว่าเฮ้ยอย่าไปทำแบบนี้กับเขานะเอากำลังสอนอยู่ดีๆง่ายเอาหัวเอาตัวเอาขาเขาไปอยู่ในคูถังกะละมังวัดล่ะโอ้สิ่งนี้เหรอที่เราสนใจสุดสังฆทานอยากจะไปอยู่วัดแล้วสิท้าไอ้นั่นบ้านไก่น้อยนะเขาจะไม่มีที่อยู่ถ้าเราเข้าไปเป็นการใช้ชีวิตที่ค่อนข้างแปลกๆอาจจะเสียฟูก็มาส่องดูกับเขาแน่แน่หมอหนุ่มเพ้อๆยกมือขึ้นมาจะตบกระโหลกเอ้ยจะตบหัวเขาอย่างเดียวเลยนี่พวกเขาสามารถเป็นพี่เลี้ยงไก่ได้ปะเนี่ยดูทรงนี้แล้วอะไปก็ไม่น้อยนะขอมาส่องไม่ได้ส่องธรรมดานะเด้มือเข้าไปด้วยจังหวะที่ไปยื่นมือเข้าไปเขาก็ค่อยๆลูบดูความละมุนของเขาสิฝากชีวิตไว้กับไปน่าจะรอดอยู่แต่พ่อหนุ่มเขี่ยไม่เกรงใจขนาดตัวเขาเลยโอ้แต่จ้าทุกคนนี่ก็เริ่มซับซ้อนมาค่ะไม่ได้ออกถนนธรรมดานะออกถนนที่มีรถผ่านค่ะไม่ได้ออกถนนหลังบ้านนะโอ้ปวดหัวกับมันวันๆนี่คือลุ้นกับแมวสองตัวเจ้าจ้ากับเจ้าเสี่ยวไปนี่แหละตัวหนึ่งก็มาดีกระโหลกตัวหนึ่งก็ทรงทำทำไปเรื่อยนะเล็กลงมาไม่ค่อยยากหรอกแต่มันก็ต้องมีเทคนิคพามาที่ยามเย็นกันเขาบอกว่าแมวเราก็จะเหมือนเราเหมือนตรงไหนดูดิยกมือขึ้น ที่ <laughs> จริงแมวไม่น่าจะแปลกหรอกคนที่แปลกน่าจะเป็นเรามากกว่าแมวก็นิ่งซะเหลือเกินแสดงว่าเขาอยากให้เราเล่นแบบนี้โชว์สเต็ปรูปทองไปเบาๆไล่ๆทีแล้วก็เขย่าแข้งเขย่าขาอุ้ยใครกระเพื่อมเอ้ยเอ้ยเราก็กระเพื่อมตับไตไส้พุงแมวไปกองรวมกันหมดแล้วเขย่าแรงไปหน่อยต้องรีบไปขุดดินเฮ้ยมุมนู้นไม่ได้ได้มุมนี้ก็แล้วกันโดยเขานั้นได้ทำการถ่ายทำเป็นฉี่ที่เขาจะหาว่าเราเป็นโรคจิตปะเนี่ยคอยดูแต่แมวฉี่แต่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่มันเป็นการสร้างเกการว่าฉี่แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างคือด้วยความที่เขาไม่ได้ฉี่ในกระบะทรายเราก็จะไม่รู้ว่าฉี่เขาเยอะหรือเปล่าแต่จากที่ดูคือฉี่เยอะมากค่ะแล้วก็ทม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 ให้เรียบร้อยค่ะและที่สำคัญทมมือตัวเองทำไมไหลอ้วนเป็นไงล่ะแมวทูอีวันถมฉี่พร้อมถมมือตัดภาพมาที่เช้าวันต่อมาเป็นไรที่ฮือฮาตื่นเต้นและเร้าใจมองไกลๆเห็นหางอะไรดุกดิกดุกดิกเห็นแต่หางที่สำคัญนะตัวมันไปไหนก็เหมือนแมวทั่วๆไปค่ะเอามาโยนเล่นคุบตะโปบแต่ว่าประเด็นก็คือมันคือตัวอะไรล่ะหางก็ยังดิ้นอยู่น่ากลัวนะแต่แมวก็คือไม่กลัวอะไรเลยแล้วใครจะเดินผ่านมาไม่ได้นะทำเสียงขู่คำรามใส่เขาบันหนึ่งว่าเขาจะแย่งเฮ้ยใครอยากจะแย่งของแกมันเป็นแต่ย่านหน้าแล้วแมวก็ขยันคาบขึ้นไปบนบ้านเหลือเกินเนี่ยเกิดความสงสัยตั้งแต่ตอนเช้าเลยแล้วก็หาคำตอบไม่ได้ด้วยเพราะหนุ่มเขาสนุกอยู่ตัวเดียวเลยคณะแมวจิตสัมผัสต้องเข้าบ้านเราปะเนี่ยหรือคนนั้นต้องบินจากญี่ปุ่นเพื่อมาหาเราคำตอบก็คือมันคือตัวอีหยังถึงแมวบ้านเราจะอยู่กลางดงกลางป่าเราก็ไม่ดูจะสรรพสิ่งทุกสิ่งแต่แมวเราจะรู้ทุกสิ่งดีกว่าเราเฮ้ยเดี๋ยวก่อนสะดุดตากับเจ้าเสือไปนั่งมากเลยเป็นการนั่งที่ท้องแบบเพเยอออกมาให้เห็นแล้วก็ห้างก็ตกข้าก็ตกไหวยังเล่นไม่เลิกเลยไอ้ตัวนี้สงอยากค้าแต่ว่ามันค้าไม่ได้อะทำไงเอาแบะมือตัวเองทำไมล่ะอยากรู้ไงอยากรู้ก็อยากรู้ก็กลัวก็กลัวฮึบสู้เข้าเคลียร์มาดูซิว่ามันคืออะไรแมวก็จะเคลียร์ใส่อย่างเดียวเลยเว้ยทางถ้าหลับตาบอกว่านั่นคือกิ่งไม้ก็คือกิ่งไม้ไม่แต่หลอกตัวเองก็ไม่เป็นไรเพื่อความสบายใจของตัวเองล้วนๆแต่จนจะจบคลิปแล้วจะเสียอยู่ไหนเนี่ยแต่เดี๋ยวก่อนจะไปหาไอ้ขอเวเซไฮกับเจ้าแมวตัวนี้ก่อนแม่มักดอกหญ้าอีกแล้วเจ้าแมวลายเสือของสันดูแบบนี้มันขาวปุนวูนเนาะชอบจริงๆเลยเป็นการนั่งโชว์ท้องที่เห็นได้ชัดมาก วันนี้ไปแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye โอ้โหกวนไล่ลุกเลยลุกหนีไปเลยเอาเออก็มาด้วยแฮ่เออตกใจ